สวัสดีค่ะ มาพบกับ Big Crown Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่การบินไทยสำนักงานใหญ่ที่วิภาวดีนะคะ เนื่องจากว่าคอนโดของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับที่นี่มากๆเนาะ แล้วเราก็รู้ว่าที่เนี่ยมีคาเฟ่ที่เป็นแบบว่าอาหารที่เขาเสิร์ฟบนเครื่องของการบินไทยอะไรเงี้ย แล้วก็เรากำลังจะย้ายบ้านใช่ไหม เราก็เลยรีบมาก่อน เพราะว่าถ้าย้ายไปแล้วเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้มาแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ ไม่มีคนเลย มีรถแค่คันเดียวเนาะ โอ้เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกันค่ะ โดยที่เราจะไปขึ้นบันไดตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ เรามาเช้ามากก็ตอนนี้ยังคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ จุดนี้พอเข้ามาถึงก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ถ่ายรูปเช็คอินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าข้างหน้า ข้างหน้าเครื่องค่ะ ก็ถ้าเป็นที่ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบว่าที่ล็อกเอาไว้สำหรับแบบที่เป็นเซตเมนู
ก่อนนะคะ จะเป็นแบบ first course เลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เลือกได้หนึ่งอย่าง ของหวานเลือกได้หนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ main course ทั้งหมดนี้เลือกได้หนึ่งอย่าง
ปาท่องโก๋อะ
ค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
ก็
ในเซ็ตก็จะได้ปาท่องโก๋หนึ่งตัว
สั่งอันนี้ อ๋อ ก็เป็นเซตก็ได้เนาะ
อืม
ได้ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีลูกเรือมาคอยเดินบริการให้ค่ะ
ค่ะ ได้
เดี๋ยวลูกค้านั่งก่อนนะคะเดี๋ยวเลือกของให้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งที่โต๊ะแล้วเนาะ ถ้าเป็นโต๊ะฝั่งที่เป็นริมหน้าต่างเนี่ย เขาจะเป็นแบบที่เป็นเซตเมนู ส่วนถ้าเราอยากจะเลือกแบบเป็นอาหารปกติเนี่ย เราสามารถนั่งเป็นโซนด้านในได้ แล้วก็วันนี้นะคะ เราเลือกแบบที่เป็นเซตเมนูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขาค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดเราเลือกได้หนึ่งอย่าง แล้วก็ dessert หนึ่งอย่าง แล้วก็ main course ทั้งหมดเลือกได้หนึ่งอย่าง แล้วก็ในหนึ่งในหนึ่งเซตเมนูเนี่ยนะคะ เขาจะมีปาท่องโก๋ให้หนึ่งตัว
อืมเสร็จละเท่าไหร่
อืม เซตละเท่าไหร่นะหกร้อยเก้าสิบเก้าอ๋อ แล้วก็เมนูของเขานะคะ ที่เป็น main course เนี่ย ก็จะมีทั้งแบบที่เป็น Western Japanese Arabic Chinese Indian แล้วก็แบบที่เป็นอาหารไทยเนาะ
อืมเยอะๆเลย
ใช่ใช่
ทำอินเดียไหมกินอินเดียไหม same same last <laughs> กระบี่
ไม่
เอา lemon tea
Lemon tea ค่ะ
แล้วก็ผลไม้รวมค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็บอกกับปาท่องโก๋ มาชาชาหรอ
ใช่ เพราะว่าต้องเวลาที่มีคนบอกว่ามัน famous มาก อร่อยที่สุด
อืม ปาท่องโก๋ที่นี่จริงเหรอ
recommend ที่สุด
อ๋อ
เขาต้องเช็คว่า oil
อืมอืม
โอเคไหมร้อนโอเคหรือยังแล้วก็
อ๋อ
อันนี้นะคะ นะคะคราวนี้มีตัวแนะนำที่ช่วงเนี้ยทานแล้วใช่อร่อยจริงๆแล้วก็
ก็ลอง ปาท่องโก๋ก็ยังไม่เคย
เอางั้น
อืม
เพราะพอดีแนะนำเขามาว่าปาท่องโก๋ที่นี่น่าจะอร่อยที่สุดก็เลยมาลอง
ลองลองดูลองดู ใช่เพราะว่าเหมือนปาท่องโก๋ถ้าแบบ ทานหนึ่งทานตั้งแต่แรกๆเลยที่เขายังไม่ได้ขายคนทั่วไป
ลองชิมดูยังครับ
ยังเลยค่ะ
ยังโอ้ต้องเลยงั้นเดี๋ยว
ต้องเลย
ต้องเลยฮะต้องเลยฮะ
ค่ะ
คือสั่งไปที่บ้านก็
Chinese Donut
อืมปาท่องโก๋
นี่
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋นะฮะ
อันนี้เป็นเป็น dip มันม่วงนะคะ
ค่ะ
ลองลองทานดูว่าชอบแบบที่ dip หรือไม่ dip
มาที่เมนูที่หนึ่งนะคะ ก็คือปาท่องโก๋การบินไทยที่เรารู้กันว่าอร่อยมากเนาะ
อื ม
first time ของบิ๊กซังด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ first time เมโกด้วย Let's eat โอ้
โอเคไหม กินด้วย
อร่อย อร่อยค่ะ
อืม
อร่อย มันจะไม่ไม่เหมือนปาท่องโก๋ปกติเนาะเพราะว่าเนื้อมันจะแบบแน่นๆแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
dip นะคะ เป็นมันม่วง อืม อืมอันนี้อร่อย
อร่อยมาก นี่ใส่เยอะๆเนาะ
อืม
ไม่ใช่เบา
ใช่
ๆในฟู้ดคอร์ทใช่ไหม
ใช่
ชูสだよね Western Indian Thai.
เอาไว้เดี๋ยวงงเอาไป
ค่ะอาหารก็มาแล้วนะคะของเราเนี่ย First course จะเป็น ยำแซลมอน แล้วก็ main course จะเป็น ซี่โครงหมู เป็นอาหารจีนนะคะ แล้วก็ของบิ๊กซังจะเป็นอันนี้เป็น
ซีซ่าสลัดกับ
ซีซ่าสลัด smoked salmon แล้วก็อันนี้จะเป็นยากิโซบะซีฟู้ด
ใช่
ยำแซลมอน ต้องอย่างนี้ ค่ะก็มาถึง main course นะคะ อืม
ก็อันนี้
อืม
รีบใช่ไหม
อืม
รีบสเต็กใช่ไหม
อืม
อาหารจีน
อร่อย พานาคอตต้า อันนี้น่าจะเป็น ใบเตยปะ
อืม
try try อืม อร่อย อร่อยอยู่ อืม อยาก try อันนู้นด้วย <laughs> อันนี้เป็นพานาคอตต้ามะม่วงนะคะ อืม อืมชอบอันนี้มากกว่า <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็อร่อย
โอเคไหม
ตามนี้เลยนะ ขอโทษด้วยนะคะ
อิ่มมาก
ใช่
<laughs> คิดว่าคิดว่าจะไม่อิ่มเนาะคิดว่านิดเดียว
ส่วนด้านนี้เป็นอัลมอนด์ซอส
อันนี้นะคะเป็นครัวซองแบบว่าเป็นครัวซอง ดี ไอ วาย อันนี้คือซอสที่เป็นอัลมอนด์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสที่เป็นเลมอน เป็นเมนูใหม่ นี่นะคะ เป็นครัวซองแอลมอนด์นะคะ เราจะลองกินให้ดู อืม อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อืม ฝั่งนี้นะ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นซอสเลมอน อืม มาใส่ท็อปปิ้ง อันนี้เป็นท็อปปิ้ง ชื่ออะไรนะ
มาคาดาเมียนัท
อืม อืม
โอเคไหมเลมอนซอส
อืมโอเคอันนี้ก็อร่อย ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบที่เป็น first class นะคะ เมนูก็จะแตกต่างกันไปกับเมนูที่เราให้ดูเมื่อกี้ เมนูนะคะก็จะมีพวกฟอร์กรามี lobster มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูเขาจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือน ไปดู แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบ first class นี้นะคะ ต้องจองเท่านั้นเนาะต้องจองก่อนถึงจะมาได้ เราก็สามารถจองได้ที่ลิงก์ตามนี้เลย
แต่ข้างบนเนี้ยเราจะเรียกเป็นโซนของ First Class เป็น Fine Dining ก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นแบบเป็นคอร์สเมนูแบบในภัตตาคารเลยอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นซุปสลัด main course ขนมหวาน
อืม
แต่ว่าถ้วยจานที่เสิร์ฟอะค่ะจะสังเกตว่าเป็นของ
แล้วก็สำหรับคนที่กลัวโควิดเนาะที่นี่เขาก็จะมีมาตรการแบบว่าให้นั่งแบบ เว้นระยะนิดนึงอะค่ะก็คือแบบนั่งนั่งติดกันไม่ได้นั่งตรงข้ามก็คือจะเว้นที่หนึ่งแล้วก็เป็นฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย ระบบค่อนข้างดี
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค โอเค หนึ่งสองสาม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปเท่านี้เนาะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้เราไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย